สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โปรดเกล้าแต่งตั้งพระพรหมโมลีเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ โปรดเกล้าแต่งตั้งพระพรหมโมลีเป็นเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ และแต่งตั้งพระครูธรรมโสภิต เสน่ห์เสนหธรรมโม พระสุธีรัตนาภรณ์ สมเจตอธิจิตโต มีรายงานหลังการประชุมมหาเถรสมาคม เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โปรดให้แต่งตั้งเจ้าอาวาสพระอารามหลวง 3 รูป และเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี 1 รูป ดังต่อไปนี้ ตามที่สมเด็จพระสังฆราช ประธานมส.ทรงมีพระลิขิตถึงราชเลขานุการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อขอพระราชดำริในการแต่งตั้งเจ้าอาวาสพระอารามหลวง และเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ตามกฎมหาเถรสมาคม ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2541 แก้ไขเพิ่มเติมครั้งที่ 1 พ.ศ. 2563 และแก้ไขเพิ่มเติม โดยพรบสงฆ์ฉบับที่ 4 2561 เมื่อมีพระราชดำริประการใดให้มส.ดำเนินการตามพระราชดำรินั้น บัดนี้ราชเลขานุการในพระองค์ได้มีหนังสือลงวันที่ 15 ตุลาคม 2565 กราบทูลสมเด็จพระสังฆราชว่าได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้แต่งตั้งพระสังฆาธิการดังนี้ 1. พระพรหมโมลีสุชาติ ธรรมรัตนโน รักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพระอารามหลวง 2. พระครูธรรมโสภิต เสน่ห์เสนหธรรมโม รักษาการเจ้าอาวาสวัดนิมมานนรดี ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดนิมมานนรดี 3. พระสุธีรัตนาภรณ์สมเจตอธิจิตโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทวราราม รักษาการเจ้าอาวาสวัดเสวตรฉัตรให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเสวตรฉัตรและ 4. พระราชธรรมเมธี วิสูตรปัญญาทีโป เจ้าอาวาสวัดโค้งสนามเป้า เป็นเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี สำหรับพระพรหมโมลีสุชาตินั้น มส.มีมติให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ เมื่อการประชุมวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ